ดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมีนกันนะคะ ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เป็นราศีที่แบบว่าใจคอไม่ดีเลยนะคะ ด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านยกย้ายมาที่เรือนวินาศในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะนะอย่าไปใจเสียเลยแค่ว่าท่านอาจจะมาอยู่ข้างหลังเรานี่เองนะคะ ราศี กุมนะอยู่ข้างหลังเรานี่เองท่านไม่ได้ไปไหนแต่ท่านก็เตรียมที่จะมาอยู่กับเรานะคะพอมาอยู่กับเราเนี่ยโอ้ยสว่างเจริญมีความสุขนะคะแต่เราก็มีความสุขมาหลายปีแล้วนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านก็สถิตสุภากรรมลาภะพอสุภากรรมลาภะแล้วก็มาเป็นวินาศพอเป็นวินาศใจเสียเลยนะคะไม่ต้องใจเสียนะเพราะดาวชุดตรีเทพเนี่ยคือดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเนี่ยยังให้คุณแก่ท่านนะคะพระ พระพระพฤหัสบดีที่เคยให้คุณอยู่เป็นสิงหเกณฑ์มาหมดสภาพแล้วที่ราศีกุมอย่างเงี้ยนะกลัวเลยนะแต่ดาวพระเสาร์ยังให้คุณอยู่เหมือนเดิมเรายังได้ทรัพย์ได้สินนะได้มีโอกาสในการจับเงินจับทองได้มีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะเกี่ยวกับความมั่นคงของชีวิตในรอบ สามสิบ ปีเกี่ยวกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็ได้นะคะนะเป็นโอกาสที่ดีนะคะเพราะพระเสาร์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยราบจะคืนคงนะรณรงค์ก็มีชัยนะคะนะต่อสู้ไปนะสมมุติโอ้เราเราอาจจะไม่ได้ได้ต่อสู้จะได้มรดกได้พินัยกะตามพินัยกรรมอันเนี้ยนะได้น้อยไปต่อสู้แล้วเราจะได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่เราตกกระป๋องไปเราก็จะก็จะเกิดขึ้นมาให้เราได้สิ่งที่ดีๆเข้ามามีโอกาสที่จะหนักแน่น ในชีวิตนะเพราะว่าเรือนเรือนลาภะที่พระเสาร์มาเป็นเกษตราธิบดีนะคะการเป็นเกษตราธิบดีก็จะโชคลาภความสำเร็จสิ่งดีๆ งอกเงยขึ้นมาสู่ชีวิตของเราและพระราหูเนี่ยพระราหูเนี่ยมาจากเรือนวินาศนะมาเรือนที่เดือนที่พระพฤหัสบดีไปสถิตอยู่มาจากเรือนวินาศแต่ว่าสูญเสียแล้วก็จะได้สิ่งดีๆเพราะว่าพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองนะเห็นไหมได้สิ่งดีๆมาเพราะนั้นไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงกลัวความสูญเสียในเรื่องว่าโอ้พระพฤหัสบดีท่านมองนะถ้าไม่ไปไหนท่านอยู่ข้างหลังเรานี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็ท่านสถิตอยู่ก็ในเรื่องของอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอาจจะมีการเดินทางนะแต่เราเราอย่าใจ เราอย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆเพราะว่าพระราหูเป็นโมหะจริตอาจจะตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะ แต่เราก็ พระราหูมาเนี่ยอุ้ยจะต้องได้สิ่งที่ดีๆนะ เข้ามาเพราะว่าท่านก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นองค์เกณฑ์แก่ราศีอุดของท่านนะอย่างเงี้ยคือพระราหูเป็นเป็นมหาอุดนะอยู่ที่ ราศีพิจิกนะคะเพราะนั้นท่านก็มาอยู่ที่ ราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่า ราหูเจ้าเข้าพฤษภภพราศีเนี่ยที่วิธีกฎเกณฑ์เพ่นทั้งไงนะ สว่างเจริญเสียหายยากหากจำนันรำพันไปก็ขัดใจว่า เจ้าตำราว่านอกครูนะคะไม่นอกครูหรอกดีแน่นอนนะคะค่ะก็ก็ท่านมาสถิตอยู่ในเรือนของพระศุกร์นะพระศุกร์ไปสถิตเรือนการเงินได้ช่วยกันใช้เงินใช้ทองอร่อยอร่อยเลยนะคะค่ะก็ระวังระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายหน่อยนะเพราะว่ามีพระมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนของอ่าในเรือนของการเงินด้วยนะเพราะนั้นได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปแต่ว่าการทำมาหาได้เนี่ยดีเพราะว่ามีพระเทพพยดาถึงสามพระองค์นะมาอำนวยอวยพรในเรื่องของการเงินการทองให้แต่ดาวพระศุกร์ก็ ท่านท่านเดินเสิร์ชอยู่พระพุทธท่านก็เสิร์ชอยู่นะพระพระพระอาทิตย์เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยมาช่วยใช้ตังค์ <laughs> มาจากเรือนอรินะโอ้อาจจะได้ตังค์มาแล้วเนี่ยได้เงินมาแล้วเนี่ยไปชำระหนี้ชำระสินซะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ท่านเป็นมหาอุดไม่ต้องไป กังวลนะได้มาได้มาแต่ตอนจ่ายเนี่ยคุมกันเอาเองละกันนะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะเป็นวินาศนะแต่ก็ไม่ได้มาทำลายนะเพียงแต่ว่าโชคลาภอาจน้อยลงนะเพียงแต่แต่ว่าไม่มาทำลาย ความ ความดีงามของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนถึงอย่างไรท่านก็เป็นคนมีบุญอยู่ในหัวใจอยู่แล้วนะคะ ก็อยู่กับบุญนะอยู่กับบุญทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ดีเพราะว่าท่านกำลังจะไปเป็นเกษตราธิบดีกุมตัวเองเลยนะคะนะอย่าได้ไปกังวลกับการที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านท่านเป็นวินาศนะเราไม่ต้องกังวลเลยนะคะค่ะเพราะว่า อ่าอย่างอย่างท่านเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยอ่าอย่างกับเราอาจจะมีการตกงานเปลี่ยนงานแต่เราจะได้งานนะเพราะว่าดาวพระเสาร์หนักแน่นเป็นเกษตราธิบดีในเรือนราพะนะคะไม่ต้องกังวลนะ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำบอกแล้วว่าท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนไปนะอย่างไรเสียก็จะได้ดีในที่สุดแน่นอนนะคะนะอย่าไปกังวลว่าอู้จะสูญเสียแต่แต่อีกอย่างหนึ่งดาวพระอังคารนะดาวการเงินเนี่ยประสิทธิ์อยู่อยู่ในเรือนพระพุธและเรือนพระพุธก็ ก็สถิตอยู่ในเรือนการเงินเกษตรแลกเรือนนะการเป็นเกษตรแลกเรือนเนี่ยก็ดีนะคะหนักแน่นนะในการทำมาหาได้นะเกี่ยวกับบ้านเรือนเกี่ยวกับรถรานะแต่ก็มีการใช้จ่ายสูงนะแล้วก็ระวังมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งนะนะหรือว่าระวังในเรื่องของการปวดท้องนะอย่างนี้เลยนะสุขภาพปวดท้องเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ยเลือดจะไปลมจะมาฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ สรุป <laughs> ราศีมีนนะคะก็ถือเป็น ราศีที่ ใจหายใจคว่ำหน่อยนึงนะคะเพราะดาวบุญใหญ่ดาวที่เคยเป็นสิงหเกณฑ์เนี่ยไปเป็นวินาศนะเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ช่วยไม่เหลือแล้วนะคะ หรือว่าโชคลาภที่ควรจะได้หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่หมดเป็นศูนย์นะคะเพราะเรายังมีพระเสาร์และพระราหูเนี่ยที่ให้คุณให้ความหนักแน่นแก่ชีวิตของเราอยู่นะคะและเดี๋ยวไม่นานนะคะแค่ช่วงเดียวนะแค่ช่วงเดียวนะเดี๋ยวท่านก็กลับมาที่ลาภะและเดี๋ยวท่านก็เดินกลับบ้านท่านแล้วนะคะในวัน ในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ จะสับสนในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้หน่อยนะ เดี๋ยวพอปีหน้านะเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า นะเราก็ เราก็แบบแบบโอ้โหถือเป็น ความเจริญรุ่งเรืองของเราถือเป็นราศีที่น่าอิจฉาเลยนะคะค่ะก็ระวังตัวสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าท่านจะไม่ตกอับไม่ตกต่ำนะแล้วก็ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง การมีเรื่องนะทะเลาะกันเรื่องของการเงินการทองด้วยก็ได้หรือทะเลาะกันเรื่องของที่บ้านทะเลาะกับคุณแม่หรือว่ามีปากมีเสียงในเรื่องของรถราบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะก็ระวังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะค่ะในเดือนเมษายนนี้นะคะก็ขอให้ ชาวราศี มีนนะลัคนาราศีมีนและทุกท่านนะผ่าน ภัยทุกอย่างให้ได้นะคะแล้วก็ให้ มีความสุขมีความเจริญพบแต่สิ่งที่ดีงามพ้นทุกข์ทั้งปวงกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ